เป็นร้านที่เรียกได้ว่าเพิ่งดังเร็วๆนี้ใช่ไหมพี่โจ
ใช่ครับ เปิดเมื่อปี 2020 4 เดือนดังขึ้นมาเป็นหน้าใหม่
ปกติ Ramen มันก็ต้องสั่งสมใช่ไหมแต่ว่าร้านนี้เปิดตัวมาแค่ 4 เดือนแล้วแม่งดังเลยถ้าดูบอลน่ะก็คือมาถึงปุ๊บแม่งเป็นดาวซันโวเลย
เห็นบอกว่าเริ่มทำตอนอายุแบบ
แก่ละอายุเยอะนิดนึง 37 ปกติมันควรจะเริ่มสักประมาณสัก 25 แต่นี่ 37 ก็มาประมาณกลางคนแล้ว
ก็เห็นว่าเป็นร้านที่เมื่อก่อนดังแต่ตอนนี้เห็นว่าน่าจะเริ่มซาแล้วแต่ว่าแม่งไม่ซาว่ะเรามาก่อนร้านเปิดชั่วโมงหนึ่งก็เนี่ยแหละมีคิวมาประมาณ15 คนแล้วก็ต้องรับชะตากรรมไปนะครับร้านนี้ก็ไม่อยากพลาด
สวัสดีท่านผู้ชมช่อง Sauce เรื่องราวกินได้ทุกท่านครับ เรายังคงอยู่กับ Sauce ยกซด in Japan กับการตามล่าสุดยอด Ramen ระดับโลก พิเศษสุดๆใน episode นี้ เราจะพาทุกคนไปพบกับสุดยอดร้าน Ramen ถึง 2 ร้านกันเลยทีเดียว ส่วนจะเป็นร้านอะไร รอติดตามชมไปพร้อมๆกันเลยครับ และแน่นอนว่าในตอนท้ายของ episode นี้ เราจะมีร้าน Ramen ในเมืองไทย ที่สามารถสั่งผ่าน LINE MAN ได้มาแนะนำกัน ยังไงติดตามชมกันให้จบนะครับ และอย่าลืมกิน Ramen สั่ง LINE MAN
สวัสดีครับก็ตอนนี้นะครับเรามาเปิด EP นี้ที่ร้านกาแฟ hip hip chic chic อยู่แถวแถวชินจูกุเขาเล่าว่าร้านนี้แถวยาวมากแต่เรามาก่อนเวลาระดับนึงเราชิลๆได้จิบกาแฟ
ดูคนไปทำงาน
ถูกต้องดูบรรยากาศญี่ปุ่นบ้างแล้วเดี๋ยวเราไปที่ Shima กันแล้วเดี๋ยวเราไปเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงที่มาที่ไปร้านนี้แต่ว่าใบ้ไว้นิดนึงว่ามันเป็นเส้นสายเดียวกับของคุณซาโน่มิโนรุ
สำหรับการเดินทางมายังร้าน Ramen Shima เราขอแนะนำวิธีการเดินทางด้วยรถไฟเช่นเดิมครับ โดยมาลงที่สถานีนิชิชินจูกุ จากนั้นเดินต่ออีกประมาณ 400 เมตร ร้านจะตั้งอยู่ในย่านชินจูกุเลยครับ
ก็เห็นว่าเป็นร้านที่เมื่อก่อนดังแต่ตอนนี้เห็นว่าน่าจะเริ่มซาแล้วแต่ว่าแม่งไม่ซาว่ะเรามาก่อนร้านเปิดชั่วโมงหนึ่งก็เนี่ยแหละมีคิวมาประมาณ15 คนแล้วก็ต้องรับชะตากรรมไปนะครับร้านนี้ก็ไม่อยากพลาดที่นี่จะปราณีหน่อยก็คือเจ้าของร้านจะชะเง้อมาแล้วถ้าคนเริ่มต่อแถวเยอะเขาจะเอาไอ้บอร์ดมาให้เซ็นชื่อ
สำหรับการต่อคิวของร้าน Ramen Shima จะแบ่งเป็น 2 ส่วนใหญ่ๆครับ 1 คือการมายืนรอเข้าคิว เพื่อลงชื่อเข้าทาน จากนั้นค่อยกลับมาอีกครั้ง ตามระยะเวลาที่ลงชื่อเอาไว้ โดย 1 วันทางร้านจะขายเพียง 60 ชามเท่านั้นครับ
ส่วนร้านนี้มีชื่อว่า Ramen ยะ Shima เป็นร้านที่เรียกได้ว่า เพิ่งดังมาเร็วๆนี้ใช่ไหมพี่โจ
ใช่ครับ เปิดเมื่อปี 2020
เปิด 2020
4 เดือนดังขึ้นมาเป็นหน้าใหม่
ร้านนี้ที่เราสนใจอ่ะคือปกติ Ramen มันก็ต้องสั่งสมใช่ไหมแต่ว่าร้านนี้เปิดตัวมาแค่ 4 เดือนแล้วแม่งดังเลยเรตติ้งพุ่งได้เป็นดาวรุ่งอันดับหนึ่งในปีนั้นเลยขึ้นมาเป็นแบบเหมือนถ้าดูบอลน่ะก็คือมาถึงปุ๊บแม่งเป็นดาวซันโวเลยพอมาอย่างเงี้ยเราเลยอยากชิมว่ารสชาติเป็นยังไง
เห็นบอกว่าเริ่มทำตอนอายุแบบ
แก่แล้วอายุเยอะนิดนึง37
37ยังไม่แก่
ใช่เหรอ
อายุผมเนี่ยแหละวัยรุ่นอยู่
ปกติมันควรจะเริ่มสักประมาณสัก25อะไรเงี้ยมั้งแต่นี่37ก็มาประมาณกลางคนแล้วถ้าเป็นพนักงานออฟฟิศกำลังพีคเลยเหมือนเริ่มชีวิตใหม่กับการทำงานแล้วกัน
เรียกว่าออกจาก comfort zone มาเปิดร้าน Ramen เขาไปฝึกที่ไอ้นี่แหละ
ร้าน
ชินะ
ชินะโซบายะ
โซบายะ
เขาไม่ได้ไปฝึกที่สาขาแม่เขาไปฝึกที่สาขาที่เป็นสาขาแยกออกมา
คุณชื่ออะไรนะโมริชิมะฮิโรชิเขาบอกว่าเขาอยากทำ Ramen ใช่ไหมแล้วตอนนั้นน่ะที่ชินะโซบายะเขาไม่ได้รับสมัครพนักงานก็ไปบอกงานอะไรก็ได้ครับผมทำหมดเขาก็เลยให้ไปอยู่สาขารองเขาไม่ได้ให้ทำงานอะไรก็จริงๆก็คือให้ไปช่วยนู่นช่วยนี่เพราะไม่ได้มีประสบการณ์แต่เขาก็ใช้ลูกตื้อรุ่นพี่แบบผมขอสะบัดเส้นผมขอ ทำเส้นบ้างรุ่นพี่โดนตื้อเข้าๆก็แบบเอาก็ได้วะไปหยิบกระชอนเก่าๆกับผ้าแล้วบอกเอานี่กลับบ้านไปแล้วไปฝึก
ไม่ใช่สะบัดเส้นด้วยนะสะบัดผ้าคีริ้ว
สะบัดผ้าคีริ้วแทนเส้นเส้นปึ๊บปึ๊บปึ๊บซึ่งแล้ววันหนึ่งในช่วงมากาไนคือ
อาหารเหมือนอาหารคนพนักงานละกันตอนเลิกงานที่แบบทำอะไรก็ได้เพื่อโชว์ฝีมือ
โชว์ skill ตัวเอง
ตัวเองความสร้างสรรค์ของตัวเอง
ซึ่งเขาก็สะบัดเส้นโชว์ได้เพราะว่าเขาสามารถ
แล้วทุกคนก็
สะบัดผ้าคีริ้วมานาน
ไอ้นี่มัน ดาวจรัสแสงดวงใหม่
ในที่สุดเขาก็ได้ทำในสิ่งที่เขาควรจะทำ
ได้วิชามา เห็นว่าพอเขามาเปิดร้านเองเมียของคุณซาโน่อ่ะ เขาก็เหมือนเอ็นดูใช่ไหม
คุณชิโอริ
ใช่ก็คือพอภรรยาเขาอ่ะเขาก็มีการช่วยเหลือกันนะให้ข้อมูลช่วยให้คำแนะนำระหว่างเปิดร้านชื่อร้าน Shima เนี่ยเขาช่วยตั้งชื่อนะและทั้งนี้นะตัวคันจิของหน้าร้านเดี๋ยวถ้าเราเข้าไปดูนะครับจะเห็นว่าตัวนั้นน่ะ จริงๆมันมี story ซ่อนอยู่ก็คือมันเป็นลายมือที่เขียนโดยคุณชิโอริด้วยซ้ำ
ผมมี information ใหม่ด้วยไม่รู้ว่าจริงไม่จริงคือร้านเนี้ยพอเขาผูกพันกับทางของคุณซาโตะมิโนรุแล้วก็คุณชิโอริเยอะๆเส้นเนี่ยเขาบอกเขาสั่งตรงมาจากชินะโซบายะ
ใช่ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำเองตรงส่งมาให้ที่นี่เลยใช้เส้นเดียวกันกับร้านตำนานของคุณซาโตะมิโนรุ
ส่วนในมุมมองอาหารก็เป็นเรื่องของแบบหลักการการทำคล้ายๆกับคุณซาโนมิโนรุเหมือนกันแต่ว่าแค่ใส่อัดของแห้งลงไปเยอะๆใส่ทุกอย่างที่มีอยู่เท่าที่ดูเคยดูนะครับกุ้งแห้งปลาหมึกแห้ง
อ๋อใส่พวกทะเลแห้งเกียวไคเข้าไปด้วยเหรอ
ใช่
พอดีพี่โจบอกว่าอ่านป้ายเขาบอกว่าห้ามน้ำหอมใส่น้ำหอมเข้าไปในร้านไม่ให้เข้านะ
ไม่เข้านะ
มันเกี่ยวข้องกับอาหารยังไงพี่โจการฉีด
ก็รบกวนคนอื่น
รบกวนคนอื่นแหละ
เหมือนกลิ่นมันจะรบกวนคนอื่นมากกว่า
เราออกมาแล้วครับกับร้าน Shima เดี๋ยวจะโยนให้พี่โจก่อนเพราะว่าพี่โจพูดอร่อยประมาณ35 ครั้งได้จากที่นั่งอยู่ข้างๆผม
ก็มันเป็นโชยุที่หนาแล้วกันหนาแล้วก็ดุเขาเรียกอะไรมีกลิ่นทะเลกลิ่นทะเลความหมายคือพวกของแห้งแล้วกันในนามก็คือ นิโบชิคาซึโอมันคือ Ramen ญี่ปุ่นแหละที่แบบเป็นอีกสไตล์หนึ่งที่เราวันนี้เรายังไม่ได้เจอตั้งแต่เรากินมา
โอเคเส้น หอม กลิ่นข้าวเชียว กลิ่นโบชิ ซุปมีหมูโชยุ
ดิวมีอะไรแชร์ไหมครับท่านทูตนี่ทำงานดีมากตอมเข้าไม่ได้ เพราะว่ามีหมูท่านทูตบอกงั้นผมขอสอง
คืออันนี้ซึเคเมนผมเล่าได้คนเดียวว่าผมกินคนเดียว เส้นเขาใช้เส้นที่ทำ Ramen อะเอามาทำซึเคเมงด้วย แล้วก็อร่อยด้วยนะ คือมันยังเรียบลื่นแล้วอยู่ในคอมมูซุยแบบไม่เย็นเขาไม่ได้ไม่ถึงขนาดเย็นอะเขาเรียกว่าแบบอุณหภูมิทั่วไปแล้วกันกินได้เลยทำทุกอย่างถูกต้อง
มันเย็นไหม แล้วซุปเป็นไงชิโร่โชยุ
ใส่ทรัฟเฟิลด้วยนะ white truffle เบาๆ
ชิโร่โชยุไทเฟิลด้วยเหรอเบาๆ
เพราะว่าผมสั่งเป็นชิโรโชยุเป็นซีอิ๊วขาวใช่ไหม
เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นน้ำมันทัฟเฟิลอยู่ตรงหน้าเรา
ชิโร่โชยุคือซีอิ๊วขาวชิโร่แปลว่าขาวโชยุก็ซีอิ๊วขาว
ใช่พอเป็นซีอิ๊วขาวปุ๊บเพื่อเชื่อว่ามันคือพอไม่มีกลิ่นซีอิ๊วขึ้นมาหนักๆแน่นๆปุ๊บอะเขาเลยเปิดพื้นที่ให้กับอย่างอื่นได้ ก็ยังใส่กระเทียมด้วยนะกระเทียมเจียวแต่เราไม่รู้สึกแบบ cheap อะเป็นกระเทียมเจียวที่อาจจะไม่ใช่น้ำมันอะ เส้นดีมีความลื่นลิ้น แล้วพอคุยไปคุยมาเขาก็เลยแบบเราก็ถามเอ้ยเส้นเดียวกันหรือเปล่าเฮ้ยคุณใส่ truffle oil เหรอคุยไปคุยมาเขาก็แบบเราก็หยิบสติกเกอร์ซอสออกมา
เพราะว่า
เขาแปะให้เลย ปกติผมจะวางแบบขออนุญาตนะครับผมขอวางสติกเกอร์เราเป็นทางทีมจากไทยประเทศไทยนะครับแล้วเดี๋ยวผมขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับพอออกมาปุ๊บเขาบอกอันนี้ผมติดถูกด้านไหม
ท่านทูตทำงานดี โอ้โห
โอ้โห
ผมว่ารสชาติร้านนี้มันไม่ได้แบบ impact เหมือนโทริโซบะที่เราไปกินแต่ผมว่ามันลึกซึ้งมันดำดิ่งมันเป็นสาย
ใช่
deep กินเข้าไปแล้วมัน deep เอาจริงนะ ซุปร้านเนี้ยใกล้เคียงชินโดราเมงมาก
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ย
จริงๆใกล้เคียงโชยุที่ชินโดราเมงมาก
เส้นเขามาจากทางนั้น
ต้องพูดว่าเป็นสไตล์แล้วกันคืออย่างที่เราบอกไปสไตล์โชยุหลักใหญ่ๆอาจจะมีสายหมูตุ๋นสายไก่อันนี้จะเป็นโชยุ
ใส่เกี๊ยวไก่
ที่ใส่แบบใส่นิโบชิซึ่งพี่โจอ่ะทำทางนี้พี่โจก็เลยอาจจะเป็น
ใส่
taste ที่รู้สึกแบบ relate แล้วชอบอยู่แล้วก็เลยแบบโอ้โหอร่อยมากแต่พอมากินอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ว่ะต้องไปต่อ
ไม่เพียงพอ
ไม่เพียงพอโชยุนิโบชิเนี่ยผมเคยไปกินอีกร้านหนึ่งที่ดุเหมือนกันดุดันเหมือนกันคือร้าน Menson Rage ซึ่งเดี๋ยวเทปนี้เรารวบเลยเดี๋ยวจะไปกินร้าน Menson Rage กันที่เป็นร้านที่ hip ที่สุดในญี่ปุ่นละมั้ง
จากร้าน Ramen Shima เราเดินทางกันต่อไปยังร้าน Menson Rage ที่ตั้งอยู่ในย่าน hip hip โอกิคุโบะโดยเรานั่งรถไฟไปลงที่สถานีนิชิโอกิคุโบะแล้วเดินต่อผ่านย่านชิคๆอีกประมาณ 300 เมตรก็จะถึงร้านแล้วครับ
อันนี้เรามาถึงสถานี อะไรวะนิชิ โอกิคุโบะซึ่งเป็นร้านที่เราบอกตะกี้ว่าเป็นร้าน Menson Rage ที่ hip ที่สุดที่เนี่ยผมชอบบรรยากาศทางเดินไปมากเลยนะเดี๋ยวจะพาไปดูมันเป็นซอยเล็กๆเดินเป็นตึกรามบ้านช่องมันเหมือนโซนชาวบ้านน่ะเพราะฉะนั้นที่เนี่ยจะไม่ได้ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่แถมมีร้านกาแฟอร่อยข้างๆด้วย ตะกี้เราคุยกันเว้ยเรื่อง old school new school อะไรอย่างเงี้ยที่ส่วนใหญ่เรากินแล้วเราชอบ new school กันนะหมายถึงว่ายุคใหม่ new wave อ่ะมันก็เหมือนแบบเพลงสมัยใหม่แหละแต่ว่าร้านเก่าๆที่คนมันเยอะมันก็เหมือนเพลงลูกกรุงเพลงลูกทุ่งที่ถามว่าคนฟังก็ยังเยอะแค่มันอาจจะไม่ถูกปากเรา นี่ร้านนี้ hip มากอย่างที่ผมบอกดูสิเป็นไงคุณบอกแล้วคุณไม่รู้หรอกว่ามันเป็นร้าน Ramen แล้วผมจะบอกอะไรให้คราวที่แล้วที่ผมมามันมีป้ายมิชลินอยู่อะเขามาแอบไว้อะ อ๋อเออใช่ใช่ใช่ไป เราไปลุยกันกับ Rage
สำหรับการต่อคิวของร้าน Menson Rage ก็ง่ายๆเลยครับ คือไปนั่งต่อคิวหน้าร้านได้เลย ถึงคิวเมื่อไหร่ก็เข้าไปนั่งทานได้เลยทันทีครับ ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน
ร้านนี้อย่างที่บอกไปนะครับมันเป็นร้านที่ใช้ไก่ก็คือเป็นสไตล์โชยุแต่เขาเรียกกันชาโมโซบะชาโมเนี่ยก็คือไก่ชนเอาไก่ชนมาทำเป็น Ramen ซึ่งถ้าไม่บอกอ่ะก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นไก่ชนร้านเนี่ยมันชื่อว่า Menson Rage เมงก็แปลว่าเส้นซอนก็เหมือนแบบคารวะแล้วโลโก้เป็นแบบไหว้ไง Rage จะมาจากวง Rage Against the Machine ซึ่งก็เป็นวงแบบนะที่สมัยก่อนเราน่าจะฟังกันดี แต่ว่าตอนนี้เขาก็ มีไออะไรวะ Prophet of Rage เนี่ยที่เขารวมวงใหม่เขาก็เอาลูกน้องพาเขาไปดูคอนเสิร์ตแล้วก็เหมือนมันจิตวิญญาณชาวเมทัลนะดูดิคนมากินก็เท่ๆไหมเท่ๆไหมไอเด็กวัยรุ่นคนนี้เราจะไม่ค่อยเห็นเด็กวัยรุ่นเท่ๆมากินอย่างนี้นะจะเห็นแต่ตะลุงแบบกูนั่นแหละ ออกมาแล้วเขาเปลี่ยนสูตรว่ะ
อ่ะ ช็อกนิดหน่อย
นิดนึงทีแรก
เนี่ยคิดถึงอันเนี้ย
เมื่อก่อนตอนที่มากินน่ะมันเป็น
รวมกันไง
อ่ะพี่หันมาพี่หัน
หน้าตาอย่างนี้ เดี๋ยวไปขึ้นรูปอีกทีแล้วกันแล้วดูหมูดิ
เออ
หมูนี่คือแดงอร่อยเลยนะซูวีมาแล้วก็อันนี้มันมีความเป็นไก่นิโบชิมันจะคล้ายๆร้าน Shima ที่ไปกินตะกี้คราวนี้เราเทปนี้เรารวมกันใช่ไหมเราก็เลยอยากมากินร้านนี้ให้มันเทียบกันแต่พอมาถึงปุ๊บแม่งอ้าวเปลี่ยนสูตรเพราะว่าสโลแกนเขาเขียนไว้นะรสชาติไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
อ่า กด ไอ้เหี้ยเปลี่ยนสูตร
อ๋อเหรอ
ล้อเล่นล้อเล่น
เขาเขียนภาษาไทยชัดจังอ่ะ
รสชาติไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ <laughs> คือพอมากินน่ะก็เลยจริงๆแอบแบบเหมือนเดิมคล้ายๆที่ไปกินนากิริวแล้วก็รู้สึกว่ามึงเปลี่ยนทำไม
ของเดิมมันก็ดีอยู่แล้ว
กูชอบ แต่ก็พูดยากเพราะบางร้านน่ะแม่งอร่อยขึ้นแต่ร้านเนี้ยมัน
มันเป็นความเสี่ยงในการพัฒนาต่อไปแหละ
ใช่แต่ผมเข้าใจนะทำไมเขาเปลี่ยนเพราะทุกร้านหลายๆร้านที่เราไปกินมาตอนเนี้ย
ก็เปลี่ยนหมด
เทนมันคือโทริโซบะเทนมันคือก๋วยเตี๋ยวไก่อันนี้ก็เลยบอกอ๋อโอเคงั้นกูเปลี่ยนชอบไก่กันใช่ไหมงั้นกูเอาแต่ไก่กูเอาปลาแห้งแยกออกมาเป็นอีกตัวหนึ่ง
เป็น แต่ ใช่ใช่เข้าใจใช่แต่ก็แอบผิดหวังนั่นแหละในแบบความติดของเขาอะแต่กลับไปเดินตาม <laughs> วิถีที่มันแบบมันมีอยู่แล้วอะเหมือนเล่นเพลงเป็นแล้วแบบเป็นท่วงทำนอง
ก็ คือแม่งเหมือนเป็นวงล็อกใช่ป่ะ
เออแล้วตัวนี้มันเป็น
แล้วเนี่ย สมัยนี้มาแบบ synthetic pop มาอ้าวทำไมมึงไปเล่น synthetic pop ล่ะ
อ่า
เออ
ก็
อิเล็กทรอนิกส์มาเลย
มามาปืนอาดมาเลย แต่ก็เลยรู้สึกว่า character มันหลุดไปหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็แต่ก็ไม่แน่นะเขาอาจจะมีบางอย่างที่เขากำลัง experiment อยู่ได้
อาจจะเป็นการทดลองเพื่อไปต่ออะไรบางอย่าง
ใช่ เพราะดูจากสไตล์เขาอะเขาคงไม่ได้แคร์ว่าต้อง mass อะไรนักหรอก ซึ่งมันไม่ใช่ไม่ดี มันไม่ใช่ไม่ดี อันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งใครก็แล้วแต่ที่จะมากินร้านนี้ มัน Ramen ที่อร่อย แค่มันผิดจาก
มันผิดจากที่เราเคยจำได้
ใช่เพลงคนละแนว
ภาพจำแล้วกัน
แต่สิ่งหนึ่งที่ดีแรกเขาไก่หมูเอ้ยไก่ปลาแห้ง ตอนนี้เขาแยกออกจากกัน
ใช่
ไก่จะอาจจะเฉยๆ
ก็ไก่อย่างเดียว
แต่ไอตัวปลาเขาที่แยกออกมาเนี่ย อันเนี้ยเอาเรื่องนิโบชิ Ramen ที่เรียกว่า body หนาข้นขม after taste หนัก แล้วก็ไม่ต้องไปซาดซดซุปหมดนะ เดี๋ยวตาย <laughs> มันแบบแกงไตปลา ตัวเนี้ยผมมองว่าถ้าจะมาร้านนี้นะ ส่วนตัวแอบจะรู้สึกถ้าเป็นวันเนี้ย
กลายเป็นวันเนี้ย
พศเนี้ย
ใช่ 2000วันนี้วันที่อะไรใช่วัน22
จะ 2022 กำลังจะ 2023 ผมอาจจะแอบเชียร์นิโบชินิดนึง
กว่า
เพราะว่าดูมีแบบ complex มีรสขมที่ดี
แต่เราต้องกินนิโบชิมาระดับหนึ่งอยู่ดีนะเพราะร้านนี้แน่น
แม่งเหมือนเอาอัลบั้มเก่ามาแยกซิงเกิล อันนี้ก็จากแบบร็อกดีๆ อันนี้ก็ป๊อปเลย ส่วนอันนี้มึงไปแบบ hardcore
ดีฟเลยเออ
อ่ะ สรุปก็ EP นี้
อ่ะ2 ล้านเป็นไง
2 ร้านถ้าเอาวัดกันนะ หมายถึง Shima เนี่ย ผมคิดว่า 3 คนเนี่ยเสียงตรงกันก็คือแม่งดี เป็นโชยุนิบุชิ
ขึ้นแท่นละ
ขึ้นแท่น แล้วมันไม่ได้เป็นไป มันไม่ได้เป็นแบบเป็นแนวใหม่อ่ะเขาเป็นแนวลึกที่ยังกูยังไม่เปลี่ยนละกันยังขอเป็นอย่างนี้อยู่
เออ เออ
และเสือกอร่อย
ห้ามเปลี่ยนนะบอกเขาไว้เดี๋ยวไลน์ไปบอกเขาก่อน
พี่อย่าบอกร้านตัวเองด้วยเหอะ มันไปบอกคนอื่นเนี่ยชินโดนี่ก็เปลี่ยนจังเลย
เออคนอื่นมันยาก
แต่ยังไงก็ตามก็ Shima ผมรู้สึกว่าถ้าต่อคิวได้มาต่อคุ้มร้านนี้แม่งดี
อ่า
แต่ก็อยากให้กินโชยุมาระดับหนึ่งนะเพราะมันไม่ได้เข้าใจง่ายมากขนาดนั้นต้องเข้าใจนิดนึง
อ่า อ่า
แต่ส่วนร้านนี้มันเท่ๆแนวเท่ๆมากินก็เท่แล้ว
เท่ๆเออ แค่ถ่ายรูปลงก็เท่แล้ว
เป็น แต่ไม่ใช่ fashion food มีรายละเอียดเป็น craftsman เหมือนกัน แล้วก็คิดว่ามากินอีกอ่ะเขาก็เปลี่ยนอีกอ่ะ
เออ
ถ้าเขาหักมาขนาดนี้อ่ะก็ explore
ผมว่าเขาเป็น ex artist อะเขายัง
artist ถ้าคุณอยากกิน Ramen ดีๆแต่กี้เราบอกไปแล้ว ถ้าอยากกิน Ramen แบบลุ่มลึก สายลึกมีโชยุนิโบชิ อย่างนี้ที่ไทยสั่ง LINE MAN ที่ชินโด
นี่
เหมือนเพราะกิน Ramen สั่ง LINE MAN ครับ yo เอ้ยอ่าฮะ
โอเค
ว่า bro
กิน Ramen สั่ง LINE MAN yo
บาย bro
yo bro let's go เราไปกันมา2ร้านใช่ไหม Menson Rage ใช่ไหม
Shima กับ Menson Rage
Menson Rage ใช่ไหม
Shima
Menson Rage ใช่ไหม
ใช่ไหมล่ะ
Shima ผม get มุกแล้วผม get มุกแล้ว
ผมโยนของดีไปคุณช้า ซึ่ง EP นี้เราไป2ร้าน
ครับ
Menson Rage ใช่ไหม
Shima
ใช่ไหม
Shima
ใช่ครับ
ใช่นะ Menson Rage กับ Shima
อ่า
ซึ่ง <laughs> 2ร้านเนี้ยเป็นร้านที่โดดเด่นเรื่องโชยุ Ramen ทั้งคู่
อ่า
ผมจำได้ว่าผมบอกไปแล้วว่า Menson Rage เนี่ยผมไป2ครั้งแล้วมันเปลี่ยนไป ผมแอบจะรู้สึกที่เรียกว่า mixed feeling แล้วกัน
ที่พูดกันหน้าร้านนะ
นะก็มีทั้งชอบและไม่ชอบแต่ว่า Shima เนี่ยผมชอบแล้วผมพูดไปแล้วด้วยตอนอยู่ญี่ปุ่นว่ามัน รสชาติ
อุ้ยผมก็ชอบใช่ไหม
ใกล้เคียงกับร้านในไทยร้านหนึ่ง ย่านนครปฐม
นี่เลยอาจเป็นเหตุผลว่าทำไม3คนเหลือ2
เราไม่เอาเขามาให้เขาทำ Ramen อยู่ที่ศาลายา นะครับก็คือพี่โจชินโด Ramen ผมว่าเขาสไตล์เดียวกันนี่พูดอย่างเป็นกลางนะเขาเป็นโชยุที่เราไปในทริปเนี่ยมีหลายสไตล์แบบชูกะโซบะแบบโบราณหน่อยหมูตุ๋นอะไรเงี้ยโทริโซบะแบบโหพุ่งๆแล้วก็เป็นเรียกว่าโชยุเรียกว่าร่วมสมัยหน่อยเป็นที่มีความเป็นชูกะโซบะแต่ผสมแบบมีความแบบนิบุชิแรงๆกลิ่นโหดๆ
อ่า เออ อืม
พี่โจเป็นทางนี้แล้ว Shima ก็คือทางใกล้ๆกันโชยุแบบ deep ๆหน่อยซึ่ง ผมชอบมากก็เลยรู้สึกว่าต้องกลับมาสั่งชินโดเทียบคุณว่าเหมือนไหม
ดังนั้น episode นี้เลยแนะนำเป็นร้าน
แน่นอนครับชินโด Ramen ร้าน Ramen ที่ดีที่สุดในนครปฐม
เพราะว่า
จะมีอยู่กี่ร้านแล้วนครปฐมอ่ะ พอเขาไม่อยู่กูใส่ยับเลยนะ เปิดอะไรสักไกลเลย แต่ชินโดผมบอกก่อนว่าเขาจะเปิดแค่เย็นนะ
อ่า
ถ้าใครจะกดสั่งอ่ะก็สั่งแค่ช่วงเย็นก็ลองดูใครอยู่ไกลแค่ไหนลาดกระบงลาดกระบังลองดูเม้นต์มา
เออ
ว่าคุณไกลสุดที่มันจะไปไกลได้อ่ะคือเท่าไหร่
เออ นี่
ผมอยากเห็นอยู่
อ่า
ผมเคยทำสถิติไว้เกือบ300จากประมาณตลิ่งชันนะสั่งจากทองหล่อ ประมาณ200กว่าบาทตัดออกดีกว่าเดี๋ยวเมียด่า
งั้นเดี๋ยวต้องสั่งกันละ
สั่งไงไปสั่งชินโดกัน คุณเปรมวิทย์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ ชินโด Ramen นี่มีวิธีการทำด้วยจริงๆมันสั่งมาที่บ้านเนี่ยไม่ได้ยากขนาดนั้นก็คือบอกว่าลวกเส้นเท่าไรวิธีการเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีแล้วกันนี่ผมสั่งบ่อยแล้วผมรู้เหมือนเด็กๆเราซื้อทามิยามาผมก็โยนแมนนวลทิ้งเลยนะ นี่เห็นนะจัดมาอย่างดี
บอกไปด้วยเป็น
เส้นผัก หมู น่ากินนะทีนี้เราจะทำการ ลวกเส้น อุ่นซุปก่อนพี่โจเขาน่าจะทำหมูใหม่คือหมูตัวนี้ผมไม่เคยกิน ก่อนไปญี่ปุ่นแต่เดี๋ยวลองดูว่าเป็นไงเดี๋ยวรอน้ำเดือดนิดนึงระหว่างนี้แล้วก็อุ่นซุปรอ
ร่วมมาด้วยกันก็ได้นะพี่
จริงๆอ่ะพอมันสั่งมาที่บ้านอ่ะมันจะมีจุดที่ต้องระวังนิดนึงแป๊บนึงนะผมกลัวมันหก ก็คือชั้นไขมันเห็นไหมคือจริงๆ Ramen อ่ะมันอร่อยอ่ะน้ำมันมันสำคัญถ้าคุณไหนสั่งมาแล้วคุณไม่เห็นมันอย่างนี้นะเนี่ยคุณจะไปกลัวคนมันจะกลัวกันเนี่ยเห็นป่ะไม่ต้องกลัวไอ้ตัวนี้ตัวอร่อยอย่าไปตักออกนะเว้ยลวกไปให้หมด
ไม่ใช่เห็นฟองคิดว่าให้บูดหรือเปล่า
ไม่ได้นะนี่ตัวอร่อยเลยน้ำมันเนี่ย ซุปอะ จริงๆอันนี้เรียวๆเลยนะซุปเนี่ยปกติก็คืออุ่นหม้อก็ได้แต่พี่โจอ่ะเขาบอกนะว่าไมโครเวฟได้เว้ยเพราะทำไมรู้ไหมถ้าคุณมาอุ่นหม้อเนี่ยคุณไม่รู้ว่ามันเดือดแล้วมันระเหยออกไปแค่ไหนบางทีคุณต้มเยอะแล้วมันเค็มนั่นหมายความว่าเราเอาชามมาได้เลยครับ
สำหรับซุป
เชี่ยไม่ได้ใช้นานต้อง A อะไรวะเนี่ย A1
A B C ซะแล้ว
อะไรวะเนี่ย ไป แล้วก็ต้มน้ำแทนเครื่องเนี่ยถ้าคุณดูเครื่องพวกนี้จริงๆอ่ะถ้าเป็นผมนะผมแค่จะเอาออกมาจากตู้เย็นรอไว้ในอุณหภูมิห้องผมจะไม่อุ่นเพราะถ้าอุ่นแล้วจะเกิดอะไรขึ้นมันจะสุกเพราะเขาทำสุกมาอยู่แล้วหรือถ้าถุงมันกันน้ำร้อนอ่ะบางทีผมก็จะแอบเอาไปจุ่ม
หนึ่ง
นิดนึงให้มันร้อนนิดนึงแต่ว่าผมก็ไม่ซีเรียสนะถ้ามันอุณหภูมิห้องผมก็ลงไปเลยเอามาดูซุปก่อน
ให้ความร้อนแบบน้อย
นะ
ๆ
โอ้เนี่ยจะเห็นว่าไขมันมันก็
น้ำมันมันก็จะกลาย
ละลายแล้วเป็นชั้นของไขมันอย่าไปตักออกนะเว้ยเดี๋ยวอุ่นอีกนิดนึงรอเส้นสดก่อนรอเส้นเสร็จ จะบอกว่าผมกับดิวเนี่ยสั่งชินโดมากินบ่อยมากคนฝั่งธนอย่างพวกเรานะมันมีชามเดียวอ่ะคุณนั่งดูไปนะ
อ่ะถ้วยแบ่งได้พี่ถ้วยแบ่งได้
มีถ้วยแบ่งพี่
เฮ้ยราเมงใช้ที่ไหนก็ใช้ถ้วยแบ่งกันแล้ว
ก็ไม่ถ้วยแบ่งด้วย เออเขาไม่ใส่ถ้วยแบ่ง
เจ้าของร้านเห็นด่าเลยนะเขาบอกว่า ไม่นั่งคุณ
เราผ่านมาแล้วไง
เหมือนดูหนังอ่ะคุณดูคนละครึ่งได้เปล่า ไม่ได้
โทคุเซ
โอ้โหอร่อย คือถามว่าสั่งที่ร้านมันก็อร่อยกว่านะแต่ว่าทำไมช้อนมันน่ารักจังวะ
เฮ้ยช้อนอาจจะเจ๋งเลยอันนี้
ฮะ เส้นสไตล์นุ่มลื่นเพราะว่าผมลวกมากไป <laughs> ก็แค่นี้แหละครับกินราเมง
happy
สั่ง LINE MAN happy แล้วง่ายๆอยู่คอนโดกินได้
ง่ายๆ
เนี่ยดูหิวๆเนี่ยไม่รู้คุณอยู่ที่ไหนนะอยากกินโชยุราเมงดีๆบินไปถึง Shima ลำบากสั่ง LINE MAN วงใน
ไลน์แมน
ชินโดราเมงร้านในตำนานผมพูดได้ไม่เต็มปากว่าเป็นร้าน top ของกรุงเทพเพราะอยู่นครปฐม ค่าส่งอย่าไปกลัวจากศาลายามาบางนามันจะเท่าไหร่เชียวนั่นแหละครับกินราเมงสั่ง LINE MAN ซึ่งเดี๋ยวเราจะคอยมาแนะนำร้านอร่อยๆเนาะเผื่อใครไม่ได้บินไปญี่ปุ่นกดสั่ง
กินราเมง สั่งไลน์แมน
LINE MAN กินได้เลยนะฮะเดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวมาสั่งกินกันอีก